และนี่คือปืนของนักล่ามังกรที่ทั้งตัวละครและตัวปืนเนี่ยเป็นธีมมังกรหมดเลย ที่มาในคลังแสง Scale of Fire มาพร้อมกับปืนใหม่ skin ระดับ Legendary GRAU ห้าจุดห้าหก ที่ตอนนี้เป็นที่ชื่นชอบของผู้เล่นหลายๆคน หน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดู ตัวละครตัวนี้มีชื่อว่าฟิโอนาเซนต์จอร์จเป็นตัวละครมือขวาของอัศวินเทมพลาร์ลักษณะของเธอเนี่ยเหมือนมีพลังมังกรมาครอบงำอยู่ในตัวเธอ และมีเพียงเธอที่สามารถควบคุมปืน Legendary ตัวนี้ได้ นั่นก็คือปืน GRAU ห้าจุดห้าหก ที่เป็นน้องใหม่มาแรงในซีซั่นหกนี้ ลักษณะของปืนเนี่ยก็จะมีรูปร่างคล้ายมังกร มีเกล็ดมีเขี้ยวมีอะไรหนามๆเต็มไปหมดเลยจะบาดมือไหมเนี่ยเวลายิง เวลาสังหารศัตรูได้ก็จะมีมังกรโผล่ออกมาสีสันอลังการเหลือเกิน ยิงมันยิงเร็วแล้วก็ยิงรัวมากๆ จนต้องมี skin Legendary เป็นของตัวเอง และบอกไว้ก่อนเลยว่านี่คือ skin ระดับ Legendary ครั้งแรกของปืน GRAU ห้าจุดห้าหก นี้ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะชอบใช้หรือไม่ชอบใช้ปืนนี้ก็ตามเนี่ย ก็ควรจะเก็บไว้ในคอลเลกชันของตัวเองให้ดี อย่าลืมไปจัดกันนะ บอกเลยว่าของดีจริงอันนี้